เล่าเรื่องราวนี้ด้วยความเคารพในยุคสมัย เรื่องราวมากมายผ่านมาถูกซ่อนเร้นในเงามืด มีผู้เชี่ยวชาญเล่าเรื่องราววิถีชีวิตของนักท่องชมผีเสื้อราตรีไว้ ถือว่าเป็นการบันทึกเรื่องราวเมื่อหลายสิบปีเก่าก่อน เป็นความทรงจำวัยหนุ่มที่ยังรำลึกเมื่อย้อนวัย ไกด์ผู้ปั่นสามล้อพาทัวร์โดยมีคำคล้องจองราวกับบทกลอนว่า สถานี ป่าระกำ นัมเบอร์วัน หลังโรง ไผ่คู่ สลูบี้ ลักกี้ สะพานสูง ลองฟังอธิบายว่าตรงใจวัยเก่ายุคนั้นหรือเปล่านะครับ สถานีหมายถึงสถานีรถไฟ ผีเสื้อราตรีเล่ร่อนหลงฟ้าจากต่างถิ่นมาพร้อมกับความฝันบนรถไฟชั้น3บางคนเหมือนพ่ายแพ้ชีวิตแทบวิปลาสหาที่พักพิงเอนกายยามค่ำคืนอยู่ที่สถานีเมื่อมีใครสักคนเข้ามาเธอพร้อมพลีกายเพื่ออาหารยังชีพในวันถัดไป บุหรี่รสจัดสักซองหรือเหล้าขาวสักขวดเพื่อให้มันเวลาผ่านเลยไปอย่างไม่ร้าวรานนัก ป่าระกำเมื่อออกมาทางด้านนอกสถานีในยามราตรีที่ท่ารถเมล์ขาวเก่าใกล้โรงแรมดังในอดีตมีป่าละเมาะใกล้วิถีทางเร้นลับสายตาประชาชีเป็นวิมานชั่วคราวแสงไฟสลัวที่ทอนวัยชีวิตล่วงผ่านกลายเป็นสาวน้อยน่าเสน่หานัมเบอร์วัน อาบอบนวดนางงามตู้กระจกในตัวเมืองอยู่ที่ชั้นใต้ดินของโรงแรมดังย่านโคกมะตูมมีอาหารบาร์เหล้าอย่างเดียวไม่มีร้องเพลงเต้นรำหลังโรง คือร้านนวดหรือบาร์เหล้าแบบไทยๆขนาดเล็กหลังคามุงด้วยสังกะสีติดไฟทางเข้าด้วยโคมไฟหลากสีเพื่อให้ลูกค้ารู้กันตั้งอยู่ในซอยหลังโรงฆ่าสัตว์แถวแถวหลังโรงแรมใหญ่มีอยู่มากมายหลายร้านเลยทีเดียวไผ่คู่เป็นห้องอาหารไนท์คลับมีเด็กนั่งดื่มชงเหล้าเสิร์ฟอาหารราคาสูงเน้นการสนทนาสุนทรีสร้างความบันเทิงเริงใจ feel แฟนอยากได้ต้องลุ้นถ้าตกลงปรงใจกันลูกค้าสามารถไปใช้บริการได้ที่วิมานห้องเช่าของน้องๆที่อยู่ในซอยละแวกนั้นเป็นที่รู้กันว่ามีอยู่จำนวนมากสลูบี้ไวโอเลตอาบอบนวดเส้นทางไปค่ายทหารสนามบินเก่าหรูหราราคาสูงถือได้ว่าเป็นแหล่งสถานบันเทิงเริงรมย์ของผู้มีรสนิยมรายได้งามแยกเป็น2โซนโซนไวโอเลตมีบริการอาหารเครื่องดื่มไนท์คลับฟังเพลงลีลาศเต้นรำโซนสลูบี้เป็นอาบอบนวดลักกี้เป็นอาบนวดอยู่แถวหน้าวัดอยู่ในตัวเมืองปัจจุบันยกเลิกกิจการไปแล้วสะพานสูงเป็นสถานเริงรมย์ของเหล่าชายชาตรีเมื่อ 40-50 ปีก่อนราคามิตรภาพเข้าถึงง่ายเพราะตั้งอยู่ไม่ไกลชุมชนนักไปมาสะดวกเด็กหนุ่มยุคนั้นรู้ดีเพราะเป็นสถานที่ที่รุ่นพี่มักพาไปขึ้นครูหลายอย่างผันเปลี่ยนจากชีวิตที่เล่ามาเลือนหายไปกับกาลเวลาเปลี่ยนไปในรูปแบบอื่นซึ่งคงดำรงอยู่ในยุคสมัยนี้ที่ต่อไปก็กลายเป็นอดีตให้เล่าขานเช่นกัน